สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะน้องก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลย ถ้าดูไม่ชัดหรือยังไงสามารถแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้นะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ เริ่มกันที่เหรียญนั่งพานชนะมารหลวงพ่อคูณนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่1นะคะ ปี 37นะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่1นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่2นะคะ รายการที่2นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้ด้านหลังมีเขียนแบบนี้นะคะรศ2404นะคะ เป็นรายการที่2นะคะ รายการที่3นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะที่ระลึกอายุ 82 ปีนะคะ ปีพ.ศ. 2511 นะคะ เป็นรายการที่3นะคะ รายการที่4นะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ เนื้อองค์นี้สวยๆ มีคราบกุแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่4นะคะ รายการที่5นะคะ เป็นพระแม่ชีบุญเรือนนะคะ เป็นเหมือนสีผิวคล้ายๆเนื้อดินนะคะ เป็นรูปแม่ชีบุญเรือนแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่5นะคะ รายการที่6นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอด้านหลังองค์นี้เป็นผิวเรียบนะคะ เป็นรายการที่6นะคะ รายการที่7นะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้มีคราบรักปิดทองนะคะ ด้านหลังมีรอยขีด2ขีดแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่7นะคะ รายการที่8นะคะ เป็นพญาเต่าเรือนหลวงพ่อคงนะคะ วัดกลางบางแก้ว ชื่อรุ่นปลดหนี้เลขโค้ด784นะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระคมชัดสวยเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่8นะคะ นี่เนื้อผิวรุ้งๆสวยๆเลยนะคะ รายการที่9นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี2521นะคะด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้นะคะองค์นี้เป็นรายการที่9นะคะ รายการที่10นะคะเป็นเหรียญพระอุปชาอีวัดสัตหีบนะคะเป็นเหรียญฉลุปี2473นะคะที่ระลึกในงานหล่อพระพุทธรูปนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่10นะคะ รายการที่11นะคะเป็นเนื้อคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะด้านหลังจะมีเป็นภาพหลวงพ่อแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่11นะคะ รายการที่12นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกปี2531นะคะเป็นเหรียญเศรษฐีนะคะองค์นี้เป็นรายการที่12นะคะ รายการที่13นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี2521นะคะด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะตัวยันคมชัดสวยเลยนะคะองค์นี้นะคะหน้าหลวงพ่อคมๆแบบนี้เลยเป็นรายการที่13นะคะ รายการที่14นะคะเป็นเหรียญรัตโตหลวงพ่อแดงนะคะปี2516นะคะองค์นี้เป็นรายการที่14นะคะ รายการที่15นะคะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะด้านหลังมีตาปั๊มนะคะองค์นี้นะคะหน้าคมชัดสวยกุไม่เลอะนะคะเป็นรายการที่15นะคะ รายการที่16นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมนะคะเหรียญหลวงพ่อกะเสมเขมโกนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่16นะคะ รายการที่17นะคะเป็นพระ ผงสุพรรณนะคะด้านหลังจะมีเป็นรอยนิ้วมือกดนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่17นะคะ รายการที่18นะคะเป็นพระ ซุ้มกอนะคะพระซุ้มกอขนมเปี๊ยะนะคะน่าจะเรียกแบบนี้นะเนี่ยเป็นกลมๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่18นะคะ รายการที่19นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกอายุ82ปีมีต่อโค้ดต่อเต่านะคะหลวงปู่โต๊ะปี2511นะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่19นะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพุทธโสธรนะคะ เมืองฉะเชิงเทราปี 2538 นะคะ ด้านหลังเป็นตาโร่ตำรวจนะคะ เขียนว่า 80 ปีกรมตำรวจนะคะ เป็นรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จด้านหลังมีรอยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ เหรียญเสมาที่ระลึกฉลองอายุครบ 8 รอบนะคะ หลวงปู่ทิมปี 2518 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพานสุกาโมรุ่น 1 นะคะ วัดโป่งกระสังนะคะ ปี 2519 นะคะ เป็นรายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นพระ นางพญานะคะ พระนางพญานะคะ ด้านหลังจะมีเป็นรอยต่อโค้ดธรรมจักรหรือเป็นรอยกดโค้ดธรรมจักรนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ เป็นหลวงปู่แพ้วนะคะ รุ่นพิเศษนะคะ วัดรางหมัน นครปฐม ปีอายุ 90 ปีนะคะ ฉลองอายุ 90 ปี องค์นี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้มีโรยเม็ดแร่แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้มีหูด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะคะ เป็นรายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะปี 2512 นะคะ ด้านหลังนะคะจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ ด้านหลังเป็นตาสัญลักษณ์นะคะ รุ่นพิเศษนะคะ สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นพระพุทธรูปนะคะ ขนาดห้อยคอแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ อกตลอดมีพิมพ์ 6 ชั้นนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 31 เป็นสมเด็จเกศชโยนะคะ องค์นี้พิมพ์ 7 ชั้นนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ เป็นรายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบวัดโบสถ์โพทองปี 2518 นะคะ เมืองเพชรบูรณ์ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 32 นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ 33 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เหรียญธนาคารธนศรีปี 2521 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดพระโคะนะคะ เหรียญเสมาหลวงพ่อทวดวัดพระโคะด้านหลังเป็นตาโร่สัญลักษณ์มีราบเลื่อนยศปลอดภัยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 34 นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ 35 นะคะ เป็นเสมาหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเขียนใต้ร่มเย็นปี 2526 นะคะ เป็นพระอาจารย์ทิม องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ เป็นพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะคะ ด้านหลังนะคะจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ รายการที่ 38 นะคะ เป็นพระคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ องค์เล็กแบบนี้เลยนะคะ ออกวัดไร่วารีนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ เป็นพระเนื้อคำหมากนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ รายการที่ 40 เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ด้านหลังจะเป็นตัวยันดวงแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 40 นะคะ ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ เป็นพระหลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปที่ระลึก 2478 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 41 นะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญจอบเล็กนะคะ องค์นี้รายการที่ 42 นะคะ ต่อไปรายการที่ 43 นะคะ เป็นเหรียญ หลวงพ่อคูณนะคะ เป็นเหรียญพุทธซ้อนเสมาหลวงพ่อคูณ ด้านหลังเป็นหลังแบบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 43 นะคะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้หน้าแบบว่าเดิมๆบล็อกแกะมือนะคะ หลวงพ่อเงินปี 2500 นะคะ เป็นรายการที่ 44 นะคะ ต่อไปรายการที่ 45 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะปี 2512 เนื้อผิวทองแดงเหรียญกลมคมชัด สวยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ เหรียญหลวงพ่อเอียหน้าแบบว่าบล็อกแกะมือสวยๆเลยนะคะ ด้านหลังตัวยันคมชัดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะ เหรียญทำน้ำมนต์ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ 48 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี 15 อายุ 70 ปีนะคะ เป็นรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ 49 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตเนื้อผิวรมดำปี 2469 นะคะ ด้านหลังเขียนว่าที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ เป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปนะคะรายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ เป็นเหรียญฉลุธรรมขันธ์หลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพปี 2482 นะคะ องค์นี้เป็นรายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ